เดือนมีนาน่ะ
ทำไมไม่ฟังอาจารย์
ไม่รู้อ่ะมันรู้ชัดแล้วอาจารย์ก็ไปบ้านคุณคุณประมลใช่ไหม เราอยู่อยุธยาเราจะต้องมามากรุงเทพมาใกล้นะอาจารย์จะต้องมาใกล้ใช่ไหม มันก็ก็ถามตัวเองว่า ไปถามอาจารย์ไหมว่าบ้านคุณประมลเขาอยู่ที่ไหนเราก็นั่งรถไปลงฟิวเจอร์ก็นั่งแท็กซี่ไปเราจะได้ไม่ต้องมาเทพสถิตอะไรเงี้ยไม่ไป
ใครไม่ไป
ตัวเนี่ยมันไม่ไปมันไม่อยากไป มันไม่ไม่คิดจะไปหาอาจารย์ไม่คิดจะไปไม่คิดจะอะไรทั้งนั้นแล้วตอนนี้ อาจารย์ก็บอกว่ากลับจากบ้านคุณประมลแล้วก็จะไปไปใต้เนาะเขาก็ไปทำคลิปแล้วมันก็มีอยู่คลิปหนึ่งอาจารย์ก็พูดว่า เนี่ย คนที่ประมาทในทางอาจารย์ที่มันไม่ฟังอาจารย์มันก็ออกนอกลู่นอกทางมันหลงอะไรอะไรอย่างเงี้ย เราก็ว่าเออมันก็อาจารย์พูดถึงเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะป้าคิดอย่างนั้นว่าอาจารย์ก็พูดถึงเราใช่เปล่านะ แล้วตอนนี้หรือว่าใช่อะไรเงี้ยมันก็ฟังฟังไปแบบไม่ได้คิดอะไรก็ยืนล้างจานไปเออเราก็พูดถึงเราอย่างนี้เพราะเราก็ไม่ฟังแล้วอะไรเงี้ยเราก็ออกนอกทางอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีอยู่ช่วงนึงอาจารย์ก็พูดว่า คุณบัวน่ะอยู่ด้วยกันน่ะดูเนี่ยยังไปหลงอ่ะไปติดซีรีส์พระพุทธเจ้าไปนู่นไปนี่ใจมันก็ย้อนเอ้าเหมือนเราเลยอ่ะเราก็ไม่เอาอาจารย์เราก็ไปติดอะไรแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ จะทำยังไงดีอะไรเงี้ยใจใจคิดตอนนั้นนะคิดนะตอนนั้นอ่ะ มันก็ไม่ฟังทำไงไงก็ไม่ฟังแล้วทีนี้พอ อาจารย์ก็กลับจากใต้ใช่ไหมมาถึงโคราชตอนเย็นใจมันก็คิดว่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหาอาจารย์ที่ที่เทพสถิตแต่ว่าพอดีอาจารย์มาถึงมืดก็ไม่ได้อะไรก็เยอะก็พอมาวันเสาร์วันที่สามอ่ะวันวันที่สามวันนั้นอ่ะมันมันตั้งใจแล้ว ไม่ฟังอย่างอื่นแล้วจะฟังอาจารย์มันก็เลยคือมันไม่มันหาทางอะไรไม่ได้วางโทรศัพท์คือแบบไม่เข้าใกล้เลยอ่ะวันนั้นทั้งวันวันนี้พอมาประมาณตอนเย็นเนาะ ตอนเย็นยังไงมันก็ต้องถึงอยู่แล้วโทรศัพท์ก็หยิบโทรศัพท์มาวางอาจารย์ประมาณ สามทุ่มมานอนเนาะมันมันก็ไม่ฟังอ่ะอาจารย์พอพอหยิบโทรศัพท์มาแล้วมันไม่ฟังมันหลับอ่ะอาจารย์พอตื่นมาตีสี่ห้าทุ่มอ่ะไปไปไปย้อนไปดูเรื่องแบบข้างนอกอ่ะซีรีส์พวกหนังเนี่ยมันมันมันกล้องอยู่ในหัวเงี้ยเสียงนางเอกพระเอกอะไรเงี้ยชื่ออะไรเงี้ยมันผุดผุดผุดขึ้นมาเอาตามไปดูมันเสร็จแล้วประมาณตีหนึ่งตีสองจะทำยังไงนะ เราจะทำยังไงดีมันก็มันทำอะไรไม่ได้อ่ะอาจารย์มันก็ดึงดึงดึงไปพอนั่นเสร็จ อ่ะมันก็ไม่ฟังแล้วจะทำไงมันก็ย้อนนะย้อนย้อนดูตัวเองนะว่า มันมีอะไรนะมันสู้ไม่ไหวนะยังไงไงก็ไม่ไหวไงก็ไม่ฟังอาจารย์แล้วตอนนี้มันก็ย้อนว่าเอ้ามันก็ยังมีอีกอีกตัวหนึ่งนะคือที่ว่าจะต้องฟังอาจารย์สัจจะ เรามีตัวนี้อยู่นะเราใจมันก็บอกว่าเนี่ยสัจจะไง สู้กับมันซิลองดูซิเรามีสัจจะนะเราจะได้แบบว่า ยังไงอ่ะสัจจะอันเนี้ยมัน ก็คือแบบเราไม่นอกลู่นอกทางอ่ะพอวันอาทิตย์เนาะมันก็ฟังฟังฟังพอฟังเสร็จมันก็ฟังอ่ะแต่มันก็ไม่เอาอยู่แหละแต่ก็ฟังแต่อย่างอื่นอ่ะมันมีนะมันก็วิ่งวิ่งเข้ามาในหัวเงี้ยแต่มันไม่ตามแล้วไงมันไม่ตามแล้วพอประมาณตอนเย็นเนาะเราก็ ก็นึกในใจว่า ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแบบว่าตั้งตั้งจิตอะแบบว่า อาจารย์ถ้าเกิดสมมุติว่าแบบว่า ยังยังอะไรอะ ยังได้ตามอาจารย์อยู่หรือว่ายังมีบุญวาสนาอยู่เงี้ย
อืม
ถ้ายังไงก็แล้วแต่ขอให้ได้ไปหาอาจารย์แล้วตอนนี้พอมา มันก็ไม่มีอะไรนะวันจันทร์ประมาณ เก้าโมงแปดโมงกว่าเก้าโมงเนี่ยแหละสายแล้วก็ตากผ้าอยู่หลานน่ะหลานคนที่มาส่งที่ขึ้นรถไฟอ่ะเขาขับรถผ่านไปเลยนะอาจารย์มันเห็นน่ะสายตามเห็นก็วิ่งวิ่งไปที่ถนนนะเขาเรียกกลับมาก่อนกลับมาก่อนเขาก็ตกใจว่าทำไมวิ่งก็ถึงก็บอกมาก็บอกมานี่มานี่ก็เรียกเขาเนาะให้เขาเข้ามาเขาเข้ามาเข้ามาก็เลยพูดว่าเนี่ย
อืม
รู้ไหมว่า จะไปเทพสถิตน่ะจะไปยังไงจะไปชัยภูมิอ่ะ
อืม
จะต้องนั่งรถไฟจะต้องทำยังไงจริงๆแล้วอ่ะก่อนหน้าเนี้ยชวนทุกคนมาไม่มีใครมาเลยอาจารย์แม้แต่น้องสาวตัวเองอ่ะ
อืม อืม
ปิดเทอมมาน้องสาวไม่ได้ทำงานที่โรงเรียนแล้วน้องสาวก็ไม่มา
อืม
พี่สาวก็มีธุระ
อืม
เพื่อนบ้านเขาก็ไม่มีใครมาด้วยทำยังไงไงก็ไม่มา
อืม
เราก็เอ้าแล้วจะทำยังไงดีแล้วตอนนี้พอหลานคนนี้มาเราก็คิดอย่างนั้นเอ้าหรือเราจะได้ไปไปแล้วว่าพอพอวันจันทร์นะพอนั่นเสร็จเขาก็พูดว่าเออเดี๋ยวหนูดูให้นะเขาก็ถามรหัส ไวไฟ เงี้ยเขาเขาไม่มีเนี่ยนะเขาก็เข้ารหัส
อืม
ไวไฟ ให้เนี่ย นะรถมันมารถไฟมันมันจะออกจาก รถด่วนอ่ะมันจะมาถึงสถานีอยุธยานะเก้าโมงสี่สิบสอง
ครับ
จะไปถึงเทพสถิตจะเที่ยงครึ่งเขาก็บอกบอกหมดนะจะไปวันไหน บอกว่า จะไปวันศุกร์กับวันอาทิตย์เพราะว่า ทุกวันนี้เลี้ยงหลานอยู่
อืม
แล้วลูกชายคนเล็กอ่ะเขาก็ยังโรงเรียนยังไม่เปิดเทอมเขาก็จะดูให้ให้ได้ไงจะดูหลานให้ได้เขาก็บอกว่าเออแม่จะมาก็มาแล้ว
อืม
วันพฤหัสอ่ะเมื่อคืนวานนะอาจารย์
อืม
ก็จะมาไม่ได้นะ
ทำไม
เวียนหัวคิดนู่นคิดนี่กังวลสารพัดพอบ่ายบ่ายสี่โมงแบบเตรียมเตรียมแบบ ซักเสื้อผ้าเตรียมแพ็คกระเป๋าแพ็คอะไรแล้วเข้าเซเว่นก็ไปซื้อครีมอาบน้ำซื้อทุกอย่างอ่ะที่เตรียมที่จะมาเนี่ย
อืม
ซื้ออะไรตาอะไรหมดทุกอย่างที่แบบของใช้อ่ะนะเตรียมหมดเตรียมแพ็คกระเป๋าเสร็จมันก็เวียนหัวนะอาจารย์สองทุ่มสามทุ่มทำอะไรไม่ได้แล้วลูกก็ถามว่าแม่แม่เป็นอะไรลูกแม่ของหลานนะนะ
อืม
ว่าแม่เป็นอะไรเขาบอกว่าเนี่ย แม่ก็นัดกับอาจารย์แล้วเนี่ยส่งไลน์ไปบอกแล้วว่าแม่จะไปชัยภูมิไม่รู้ว่าจะไปได้ป่ะจะไปมายังไงก็ต้องไปเพราะว่าเดี๋ยวเสียคำพูดเนาะมันทำไมเป็นอย่างนี้ทุกวันก็ไม่เป็นอาจารย์มันเป็นมากอ่ะ
อืม อืม
เป็นมากจนทำอะไรไม่ได้อ่ะอาบน้ำสามทุ่มสามทุ่มครึ่งขึ้นบ้านไปก็เดินสโลสเล
อืม
อ่ะไปนอนก็ ก็พอฟังอาจารย์มันก็ไม่ฟังอีก ก็แบบตามอ่ะตามข้างนอกไปแป๊บนึงก็สี่ทุ่มมันก็หลับตื่นมาตีอะไรไม่รู้มันก็วิตกกังวลหลายอย่างอาจารย์
อืม
ไม่มาน่ะ <laughs> ทำยังไงก็ไม่มาไม่มาเขาก็ว่าเอ้ามันเพราะอะไร
อืม อืม
แล้วพอพอนั่นเสร็จก็ตื่นเช้านะพอตีห้าครึ่งก็รีบลุกทำนู่นทำนี่ แล้วก็บอกกับหลานว่า ออกจากบ้านใกล้ๆเก้าโมงก็ได้เพราะบ้านเราก็ไม่ไกลนะขับรถยี่สิบนาทีถึงสถานีหลานก็ ลองพามามาถึงเนี่ยอาจารย์ วิตกกังวลนู่นนี่นั่นนั่งรถไฟมาก็
อืม
ถามเขาว่า ไปลงที่ไหนกันเขาก็บอกว่าไปขอนแก่น เอาแล้วไม่มีใครลงกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
อืม
ไปคนเดียวมันก็กลัวอีก
อืม
พอกลัวอีกเสร็จเราก็นึกจะกลัวทำไม เราก็ที่คนอื่นเขามาจากต่างประเทศอะไรที่ดูคลิปอาจารย์เขาก็มากันได้แล้วเราอยู่แค่นี้ทำไมเราไปไม่ได้ถามใครก็ได้สรุปพอมันมาถึงนี่จริงๆนะอาจารย์มีลงอยู่คนเดียวแล้วก็ลงไม่ถูกอ่ะก็จะเดินนั่งหน้าเขาบอกทางลงอยู่ตรงนี้เขาก็ไม่ได้บอกอะไรแต่ว่ามันเป็นสถานีเล็กอ่ะมันไม่ใช่สถานีใหญ่เขาบอกว่าเลยไปมันจะเป็นขอนแก่นไงก็ถึงก็ดูเทียบเวลาแล้วประมาณเที่ยงเที่ยงยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนาทีก็ลุกจากที่นั่งแล้วก็เดินมาถามว่าลงที่ไหนเขาบอกว่าลงขอนแก่นไม่มีใครลงเลยนะเทพสถิตมีป้าหนึ่งอยู่คนเดียว
อืม
ก็กลัวมาถึงนี่เอ้าเห็นอาจารย์ลงใจชื้นแล้วไงก็มาถึงอาจารย์แล้วก็คงได้อยู่ต่อแล้วล่ะคงจะไม่คงจะไม่แม่พรสวัสดีค่ะ เห็นได้คลิปอ่ะจำจำได้ ก็พอนั่นเสร็จก็นึกในใจว่าเขาคงมาต่อแล้วเนาะคงคงแบบว่า เวลาแบบอาจารย์พูดอะไรอ่ะมันคิดนะว่าอาจารย์ว่าเขาพูดถึงเราว่าว้าทำไมมันเหมือนจังอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์พูดจริงๆแต่มันแต่มันไม่เอาอ่ะทำยังไงมันก็ไม่เอาอาจารย์เก้าไม่เอาสิบไม่เอา
อืม
มันก็แปลกเนาะ แล้วน้องสาวอ่ะเมื่อวานก็คุยกับน้องสาวน้องสาวถามว่าเสาร์อาทิตย์อ่ะจะมาบ้านแม่ไหมน้องสาวอยู่กรุงเทพก็บอกว่าไม่มาจะไปชัยภูมิมาหาอาจารย์ที่เทพสถิตเขาก็น้องสาวก็ถามว่าไปทำไม
อืม
เราก็งงว่าเอ้าเขาไปหาอาจารย์ไงมันไม่เอาอาจารย์แล้วเนี่ยมันก็ต้องไปหาอาจารย์บอกโอ้ยเขาก็เป็นเนี่ยดูซีรีส์ทุกวันแล้วตั้งแต่ไม่ได้ทำงานเขาก็พูดอย่างเงี้ยอาจารย์
แล้วตอนมาปีที่แล้วมีนามาหาผมมาเปิดดวงวิญญาณใช่ไหม
ใช่มาเมื่อ
แล้วมากับใคร
อันอันนั้นน่ะหลานน่ะเขาเขามาส่งหลานนะเขามีมีเนี่ยแฟนหลานสะใภ้เขาอยู่ที่ที่ชัยภูมิแต่เขาเขาห่างจากอาจารย์ไง วันนั้นน่ะเขามาส่งคืนมาวันที่สิบเนาะที่มาถึงกลางดึกอ่ะที่มาถึงประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วนอนกันในรถอ่ะ
อ๋อ ตอนนั้นเหรอ
ที่หลานไม่สบายหลานอาจารย์ไม่สบาย
อ๋อตอนแรกว่าจะกลับไปแล้ว
ใช่
แล้วก็เลยอยู่ต่อ
อยู่ต่อที่บอกอาจารย์ไม่รู้อ่ะมันจะกลับอ่ะเป็นอย่างนี้หลายรอบนะที่เอาของมาไว้ใต้ถุนบ้านอาจารย์ที่อยู่ในรักนะ
อืมจำได้
แล้วมันก็จะขนของ
ผมจำป้าได้แล้วทีเนี้ย เนี่ยผม ผมยังจำป้าไม่ได้ไงก็เลยพอคุยคุยอ๋อ วันนั้นน่ะตีห้าไปนอนอยู่ในรถผมนอนอยู่ข้างบน
ใช่หลานไม่สบายอาจารย์บอกปกติก็ไม่รับโทรศัพท์ใครเราจำไม่ได้ไงแล้วตอนนี้พออันนั้นน่ะหลานเขาก็มาส่งแล้วอะไรแล้วนะอันนั้นน่ะมาได้แล้วตอนนี้พอขากลับอ่ะ เขาจะต้องเอาเมียเขานะมาคลอดลูกมาเดือนมามาส่งของของป้าอะมีนาแต่เมียเขาคลอดลูกลูกเมษาเพราะเมียคนชัยภูมิสรุปแล้ว ตอนที่เขามารับป้าน่ะมันมีปัญหาคือเขามาไม่ถูกอ่ะอาจารย์เขาก็หลงไปไหนไม่รู้ไอ้ความเกรงใจเนาะก็เลยไม่ไม่กล้าให้เขามาส่งไม่กล้าให้มาเขามาไม่ถูกไง แล้วตอนนี้พอพอนั่นเสร็จอ่ะ เขาก็เขาก็มาอีกมาชัยภูมิอีกแต่มันคนละเส้นไงเขาบอกว่าเขาอะถ้ามาส่งป้าที่ที่อาจารย์แล้วมันย้อนไปประมาณสองชั่วโมงกว่านะกว่าจะถึงเขาก็ไม่รู้ไม่รู้มันอยู่อำเภออะไร แต่ว่ามันอยู่จังหวัดชัยภูมิเหมือนกันแต่มันคนละทางอ่ะเขาบอกมันคนละทิศคนละทางเลยสรุปก็ไม่ได้มากับเขาแล้วเขาก็พูดว่า ถ้าจะมาอีกอะจะบอกให้บอกนะเดี๋ยวจะมีรถตู้อะรถตู้ที่ที่เหมือนยังไงอะเรียกรถตู้คือมันจะมาส่งถึงถึงสถานธรรมอาจารย์แต่มันก็ไม่ได้มาที่เทพสถิตไงอาจารย์มันไปอำเภอที่บ้านเขาถ้าสมมติเขาจะมาส่งให้ที่เนี่ยเขาก็จะต้องแบบ
อืม
เรียกเรียกตังค์แบบว่าไอ้นี่มันก็มีไม่ไม่มีวิธีที่ไหนจะมาแล้วแล้วก็พอมากุมภาน่ะตอนนั้นก็ก็ยังเริ่มห่างอาจารย์แล้วแหละ
อืม
ลูกสาวว่าเขาไปออกรถมาแต่เขาไม่พามานี่เขาจะพาไปทะเล
อืม อืม ไม่เป็นไร
ป้าก็บอก
ก็มาแล้ววันเนี้ย
ใช่ก็ได้มาแล้ว
แล้วเอ๊ะวันนั้นรู้สึกว่า ผมจะพูดเรื่องอะไรบางอย่างแล้วนั่งร้องไห้ใช่ไหม
ใช่ใช่ แล้ว
เดินมรรคไม่เป็นกลับไป
ใช่
ไม่เป็นมรรคมันก็เลยกลับไปอีกก็เลยกลับเข้ามาฮุกอีก
ใช่ ใช่ ใช่
อืม
อันนั้นนะใช่ก็ก็อาจารย์อุดมก็ถามว่าเอ้าแล้วทำไมมันไม่เอาอาจารย์บอกว่า ก็เดินมรรคไม่เป็นเนาะมันเดินมรรคไม่เป็นแล้วมัน
อืม อืม
แต่ถามว่ามันมันเห็นสภาวะไหมมันเห็นนะอาจารย์
อืม
มันเห็นแต่ว่าเราเราเดินไม่เป็นอะไรหลายอย่างเนี่ย
อืม
แล้วก็คือมันห่างไปอะอาจารย์แล้วตอนนี้แบบ
อืม
อาจารย์ก็เข้าใจนะว่า ภายนอกอะไปเลี้ยงหลานใช่ไหมเด็กก็ร้องแล้วพอจะฟังอาจารย์เด็กมันก็แย่งโทรศัพท์แล้วพอฟังตอนคืนน่ะมันก็แปลกตั้งแต่แรกนะพอฟังอาจารย์ปุ๊บหลับ
อืม อืม อืม
ได้ยินเสียงอาจารย์เนี่ยหลับง่วงแต่พอได้ยินเสียงพวก ซีรีส์พวกอะไรเงี้ยอาจารย์มันจำได้หมดเลยนะมันแวบแวบขึ้นนะขนาดหนังจีนนะรู้จักทุกชื่อ
อืม ตัวกิเลสมันก็อย่างนั้นแหละมันก็อยากถ่วงเราไว้
ใช่แล้วก็ ใช่เราก็นึกโอ้แล้วเราจะทำยังไงทุกทุกคำนะที่อาจารย์พูดอะ
อืม
ขนาดแบบว่ายืนร้องไห้แล้วอะอาจารย์ก็พูดถึงเราเนี่ยอาจารย์ก็พูดถึงเราแต่มันก็ไม่เอาไง
ผมก็พูดถึงทุกคนแหละไม่รู้ใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ผมก็พูดไปเรื่อยเปื่อยของผม
ใช่ใช่แต่มันก็พูดว่านี่อาจารย์ก็พูดถึงเราแน่เลยเราเดินเราเดินมรรคไม่เป็นเราหลงทางเราอะไรเงี้ยมันมันมันโว้งเข้ามาตรงที่ว่าเนี่ยคุณบัวเขาก็ติดนะดูซีรีส์พระพุทธเจ้าเอ้าตอนที่ไปใต้เอ้าเขาก็เป็นเหมือนเรางั้นเราก็ไปหาอาจารย์สิเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เอออาจารย์มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
อืม
ก็เลยบอกเนี่ยถ้าไม่ได้มาเที่ยวนี้ก็ไม่มาแล้วนะมันยกโทรศัพท์สองรอบสามรอบแล้วนะจะบอกกับอาจารย์ว่าในไลน์นะมีไลน์อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ฟังแล้วนะไลน์กลุ่มก็ไม่นี่แล้วเดี๋ยวแบบว่ายังไงอ่ะมันจะไปดึงคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยให้เขาลำบากลำบนอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่มันไม่เคยแบบว่าไปดูหมิ่นดูแคลนหรือไม่เคยประมาทอะไรอาจารย์นะแต่มันไม่มันไม่เอาไง
อืม อืม อืม
มันก็ยังยัง
มันบอกหรือไง
มันมันไม่บอกว่ามันไม่เอาแต่มันไม่เอาเลยแหละอาจารย์ ก็คือทำยังไงก็ไม่เอาไม่เอาอ่ะ
แสดงว่ามันบอกอยู่
มันมันก็คืออย่างฟังเงี้ยอาจารย์ล้างชามนะล้างชามติ้งติ้งล้างชามก็วางงี้ใช่ไหมก็เอาโทรศัพท์อะใส่ใส่ตะกร้าเสียบเสียงอาจารย์ก็พูดมันก็ไม่ได้สนใจอะไรก็ล้างชามไปแต่มันมันไม่ฟังไงแต่พอถึงเวลาไอ้สิ่งที่เราชอบอะ
อืม อืม
มันฟังมันใจจดจ่ออะ
อืม
มันก็เป็นอย่างเงี้ยจนแบบโอ้มันไม่ไหวแล้วมันถึงขีดแล้วไง
อืม แล้วยังไง
แล้วก็ไม่ไงแล้วก็ได้ได้มาเนี่ยได้มามันมันมันมีคลิปนึงที่บอกอะที่ว่าอาจารย์ก็บอกว่าแหมคุณบัวก็อยู่กับอาจารย์เนาะเป็นเป็นไอ้นี่กันเนี่ยคุณบัวก็ยังออกนอกทางเลยเนี่ยถ้าอาจารย์ไม่ดึงกลับมาแล้วนับภาษาอะไรแต่ลูกศิษย์มันก็ต้องออกนอกทางอะไรอย่างเงี้ยมันเดินมรรคไม่เป็นเนอะนะอันนั้นก็เข้าใจอยู่อาจารย์ว่าเออมันไม่ใช่เนาะเราเดินมรรคไม่เป็นเหมือนที่อาจารย์บอก
อืม อืม แต่ไม่ตอนนั้นผมยังไม่ได้สอนเรื่องมรรค อืมตอนนี้ผมจะสอนเรื่องมรรค
แล้วพอ แล้วพอไอ้นั่นก็เออดีใจนะอาจารย์มันดีใจอุ้ยดีใจมากเลยนะวันวันนี้บอกอุ้ยอะไรวะคืนเดียวเป็นไปได้ไงเนี่ยเราได้มาหาอาจารย์แล้วกลางคืนนะคืนวันอาทิตย์นะที่บอกว่าอธิษฐานว่าเฮ้ยอาจารย์ขอให้ถ้าเกิดสมมติแบบว่าถ้าสมมุติว่ามันมีแบบมันยังได้มาทางนี้อยู่อะขอให้ได้เจอได้เจอแล้วเช้ามาเนี่ยหลานเนี่ย จากที่ไม่เคยเห็นตัวเห็นตนมันเป็นปีอะมันผ่านมาให้เห็นนะอาจารย์แต่บ้านนะมันก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะ
อืม อืม อืม
แต่เขาทำงานแล้วป้าน่ะ ก็เลี้ยงหลานก็ไม่เคยออกนอกบ้านก็อยู่เงี้ยแล้วอยู่ๆอ่ะมันมาให้เห็นยังไงไม่รู้แล้วเนี่ยทุกแล้วมันก็รับส่งอยู่นะมาเช้าส่งอยู่เมื่อกี้พอนั่งกินข้าวอยู่ก็โทรถามว่า
อืม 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 อืม
น้าถึงถึงถึงไอ้นี่หรือยังเขาบอกถึงแล้วเจอเจอแบบว่ากำลังกินข้าวกินกาแฟอยู่เดี๋ยวจะไปอาบน้ำอาจารย์ยังไม่มาเขาบอกเขาอย่างเงี้ยเขาบอกว่ายังไงแล้วก็บอกแล้วก็มันก็ดูเวลาให้แล้วว่าน้าจะกลับวันอาทิตย์รถมันก็จะออกจาก จากเนี่ย เที่ยงเที่ยงกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยน้าก็มาจองมาซื้อตั๋วซื้ออะไรเลยไม่ต้องเอาชั้นนี้หรอกนะเอาชั้นพัดลมก็พอแป๊บเดียวก็ถึงบ้านเราแล้วมันมีที่นั่งไงเพราะว่ามันไม่ใช่เทศกาลรถว่าง
อืม
ก็ป้าก็มากับเขาว่ามาง่ายมากเลย
อืม
อุ้ยถ้ารู้อย่างเงี้ยมานานแล้วอาจารย์
ง่ายเดี๋ยวมีคนไปรับถ้าเราไม่มีรถเดี๋ยวผมให้ลูกศิษย์ไปรับ
ใช่ก็ก็ คุณบัวก็บอกว่าให้อาจารย์อุดมไปรับอาจารย์อาจารย์อุดมได้แล้วเพราะลงอยู่คนเดียว
อืม ไม่ต้องไปกังวลเลยได้หมดเลย
ถ้าถ้าถ้ามันรู้อย่างเงี้ยนะอาจารย์มันก็คงได้มานานแล้วแต่
แล้ว เออ
แต่ว่ายัง
มันไปติดซีรีส์เหรอ
มันติดแค่แป๊บเดียวเองนะอาจารย์
อืม
แค่เมื่อเดือนมีนาเนี่ยก็คือแบบเราเลี้ยงเด็กใช่ไหมแล้ว
อืม
เด็กอะมันมันดื้อมันร้องมันอะไรแล้วช่วงปิดเทอมอะมันก็มีอีกคนนึงอะแปดเก้าขวบแล้วนะ
แล้วมันก็เลยไม่รู้ตัวไปเลย
ไม่เลยมันไปอารมณ์ภายนอกมันโกรธหลานมันอะไรพอหยิบโทรศัพท์มามันหลานก็รู้นะหลานก็บอกว่าคุณยายธรรมะอาจารย์อาจารย์ใช่ไหมธรรมะเพราะว่าเขาจำเสียงอาจารย์ได้เขาเห็นด้วยนะเขาก็รู้แต่เขาแย่งไง
อืม อืม
เขาแย่งอ่ะ
เนี่ย
เราก็บอกว่าดูดูไม่ได้ลูกมีเขาสั่งไม่ให้ไม่ให้ดูไม่เร็วดูไม่ได้นะ
เขาอายุเท่าไหร่
หลานอ่ะก็วันที่ยี่สิบสองเนี่ยครบสี่ขวบ
อ๋อแล้วจำจำเสียงผมได้ด้วย
อุ้ยเขาเห็นอาจารย์เขาบอกว่าธรรมะอาจารย์ธรรมะคุณยายมาแล้วธรรมะอาจารย์คุณยายมาแล้วเขาจำเพราะว่าตอนที่มาเมื่อปีที่แล้วอ่ะก็เมื่อก่อนเนี่ยทำงานแล้วพอปีหกหกอ่ะตุลาหกหกอ่ะโดนปลดก็เอาหลานนะมาเลี้ยง
อืม
เอาหลานมาเลี้ยงแล้วก็ มันมันมีคนหนึ่งลูกของลูกชายอ่ะ มันจะติดขวบไปแล้วมันก็ไล่เลี่ยกันนะห่างกันหกขวบ
อืม
มันก็เลี้ยงอยู่ด้วยกันแล้วตอนนี้พอโรงเรียนปิดเทอมมาอาจารย์ ความที่แบบว่าเราคิดดีนะเราอ่ะจะไม่ให้ลูกหลานเราอ่ะไปนั่งคนอื่นเราเข้าใจนะว่าเป็นมันแบบว่ามันไปเล่นนะเด็กผู้ชายเนาะเราก็บอกว่าถ้านั่นนะให้เพื่อพาเพื่อนมาเล่นที่บ้านนะเดี๋ยวย่าหาอะไรให้กินอะไรเงี้ยมันอยู่ในสายตาเราดีกว่าคนอื่นเขามาว่าอะไรเงี้ยก็คิดอย่างนี้ไงตอนนี้มันไม่ใช่ไงอาจารย์พอมันมาถึงมันมารวมจริงๆแบบอารมณ์เนาะ
อืม อืม อืม
อารมณ์มันไปหมดอ่ะอุ้ยอาจารย์มันโกรธมันอะไรนึกในใจอุ้ยถ้าไม่ใช่หลานนี่ไม่เอาแล้วเนี่ยจะฆ่าให้ตายเลยอะไรแบบ
อืม อืม
แบบแบบว่าคิดเฉยๆนะไม่ได้อะไรก็บอกกับลูกว่าอุ้ยถ้าถ้าไม่ใช่หลานเนี่ยแม่ไม่เลี้ยงให้หรอกนะเนี่ยเราไม่เคยแบบไม่เคยเลี้ยงเด็กไงอาจารย์พอมาเจอเงี้ยอารมณ์แบบอุ้ยมันอาจารย์เวลามันโกรธมาน่ะมาทะเลาะกันน่ะอุ้ยตายตายตายแล้ว
อืม อืม
แบบไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย
อืม อะไร ก็ โอเค ที่ป้ามาจากอุดรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผม มาเปิดดวงปัญญา ที่นัดกันไว้ใช่ไหมสองคนกับแฟน
อาจารย์ให้เขานั่งนี่ป่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปดูห้องให้เขาเขาจะได้พักห้อง ก็เดี๋ยวผมมาไล่ฐานให้นั่งเล่นเลย เดี๋ยวผมไปหาห้องให้เขาก่อน